สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมา อัปเดตข่าวเนาะครับของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับพี่น้องมื้อนี้กะ พ้อกันดึกแน่อยู่เด้อครับผมสองทุ่มแล้วเนาะครับแต่ว่าพอดีว่าไปเห็นข่าวนะครับเห็นข่าวของบอสบิ๊กซึ่งข่าวนี้เป็นข่าวที่แบบว่า เห็นแล้วรู้สึกว่าใจฟูพี่น้องนะครับรู้สึกว่าเป็นข่าวที่น่ารักมากๆเลยอดบ่ได้นะครับเลยอยากเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊ก โดนขอสิ่งนี้ กลางไลฟ์สด พอรู้เหตุผล เต็มใจให้ทันที เอฟ ซี ร่วมอนุโมทนาบุญป๊าดพี่น้อง แม่นขออีหยังน้อบัดที่นี่คือว่า เอฟ ซี ถึงกับร่วมอนุโมทนาบุญเลยเนาะครับ ก็คือว่าแบบนี้เนาะครับล่าสุดเนาะครับทาง เพจสบายดีทูเดย์นะครับพี่น้องเพิ่นได้ออกมาแชร์เนาะครับ คลิปของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นแหละครับพี่น้องนะครับก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเพจสบายดีทูเดย์นะครับเพจสบายดีทูเดย์นี่เพิ่นสิอัปเดตข่าวของทางบอสบิ๊ก ค่อนข้างแบบรวดเร็วเลยพี่น้องนะครับ แล้วก็เป็นข่าวดีๆเกี่ยวกับบอสบิ๊กนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเด้อครับเพิ่นพูดแบบนี้ครับ บอสที่แสนดี อนุโมทนาสาธุ แต่ อย่าขอกันบ่อยเด้อว่าซั่นครับพี่น้อง แล้วก็เป็นการแชร์คลิปบอสบิ๊กนะครับ โดนขออันนี้พี่น้องนะครับโดนขอรถเข็นเด็กกลางไลฟ์สดนะครับก็คือว่าบอสบิ๊กนี่กำลังแต่งหน้าพี่น้องนะครับหน้านี่ก็ถึงถือแต่งหน้าถึงถือเขียนคิ้วเขียนหยังนะพี่น้อง กำลังยากอยู่ แล้วก็ไลฟ์สดไปนำพร้อม เนาะครับ แล้วปัจจุบันนี้ก็เลยมีทาง เอฟ ซี นะครับก็เลยว่าขอรถเข็นเด็กได้ไหมประมาณนี้นะครับพี่น้องขอรถเข็นเด็กน้อยแน่ประมาณนี้นะครับ พอบอสบิ๊กเห็นนะครับเราบ่ปล่อยผ่านเลยครับเราถามกลับเลยครับว่า รถเข็นอยู่นี่ก็มี สามสี่ คันอยู่เด้ประมาณนี้เนาะครับแล้วเด็กน้อยนี่ อายุหลายปานใดประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับเรียกได้ว่าแค่แค่นี้ก็รู้สึกดีแล้วใจฟูแล้วนะครับ สักพักนึงนะครับ เอฟ ซี ที่ขอรถเข็นนะครับก็เลยบอกว่าเป็นเด็กแรกเกิดว่าซั่นครับ บอสบิ๊กแล้วก็เลยเว้า ในไลฟ์สดแล้วว่าเด็กแรกเกิดมันต้องเป็นรถอีกแบบนึงเด้ประมาณนี้เนาะครับก็คือว่าง่ายๆพี่น้องเพิ่นบ่ปล่อยผ่านนะครับเรื่องนี้บอสบิ๊กใส่ใจทุกรายละเอียดแล้วว่าถ้าเด็กแรกเกิดมันก็ต้องเป็นรถเข็นอีกแบบนึงเพราะว่ารถเข็นที่มีอยู่ สามสี่ คันเนี่ยมันเป็นแบบว่า ของเด็กน้อยที่แบบว่าใหญ่ ใหญ่กว่า เด็กแรกเกิดแล้วประมาณนี้เนาะครับสักพักนึงเนาะครับ เอฟ ซี ท่านนั้นก็เลยบอกว่าเด็กน้อยเนี่ยอายุประมาณสองเดือนนะครับ บอสบิ๊กแล้วก็เลยว่า ถ้าอยากได้อีหลีนะประมาณนี้นะครับพี่น้องทักข้อความมาเลยประมาณนี้รถอยู่นี่มันก็มีอยู่แล้ว สามสี่ คันประมาณนี้นะครับพี่น้องเรียกได้ว่าได้ใจ เอฟ ซี เต็มๆเลยนะครับบอสบิ๊กไม่ปล่อยผ่านนะครับมี เอฟ ซี นะครับมาขอรถเข็นนะครับรถเข็นเด็กน้อยนะพี่น้องนะครับเพิ่นมีลูกนะครับคนเฮาเนาะครับพี่น้องนะครับคนบ่มีก็คือบ่มีบ่ครับเพิ่นก็เลยมาคอมเมนต์นะครับขอรถเข็นนะครับเด็กน้อยจากบอสบิ๊กบอสบิ๊กไม่ปล่อยผ่านนะครับบอสบิ๊กยินดีที่จะมอบให้นะครับแต่ว่าให้ทักข้อความมานะครับที่ได้ถามรายละเอียดกันประมาณนี้เพราะว่าบอสบิ๊กบอกว่ารถเข็นอยู่นี่ก็มีอยู่ สามสี่ คันอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผมเห็นว่าเป็นเรื่องราวที่น่าฮักเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจนะครับนี่แหละครับบอสบิ๊กเพิ่นเปลี่ยนคือมีแต่เจริญไปหาเนาะครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นคนให้นะครับเป็นคนที่ให้ก่อนนะครับพี่น้องนะครับเพราะว่าสิให้ลูกน้องให้ เอฟ ซี ให้ทุกๆคนนะครับหรือเอาตรงๆก็คือว่าเป็นคนดีมีน้ำใจเนาะครับพี่น้องก็บ่แปลกหรอกครับที่เพิ่นสิได้รับแต่สิ่งดีๆกลับมาเนาะครับพี่น้องก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมในเรื่องนี้นะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนำแน่เด้อครับผมเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ